ดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวนะฮะ 5:45 น.แหมตามกำหนดการที่ผมคาดเดาไว้เลยนะครับว่าหลวงตาจะต้อง ออกบิณฑบาตตี 5:45นะครับวันนี้นะครับ 10 ธันวาคม 2564 ณ วัดไกลกังวลนะฮะตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่าน เริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะฮะ พยายามอย่าใส่บาตรนะครับชนบาตรท่านแล้วยกขึ้นไปเลย ใบเดียวไม่พอพี่วิ
เดี๋ยวหลวงตาจะวนมาฝั่งนี้
ใบเดียวนะมีใบเดียวนี่นิมนต์ทางนี้ครับนิมนต์ หลบวิหลบ วนทางนี้ก่อนครับหลวงปู่
วนขวา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ย้ายฝั่งย้ายฝั่งครับย้ายฝั่งครับ เฮียบอกทีบอกย้ายฝั่งขวา
แต่เราขึ้น
ใช่ใช่
ศาลา แต่เราขึ้นศาลาเนาะ ไม่มีใส่
ครับครับขอบคุณมากนะครับแตะบาตรท่านนะครับแล้วก็ยกขึ้นศาลาเลยครับยกขึ้นเลยครับ
แต่เราขึ้นศาลาเลยนะครับ
มีคนคอยบอกไหมนะบนศาลา ไปพี่ไก่ไปบอกกันว่าวางไหนเป็นจุดก่อน
เอาได้เลยนะครับเตรียมพร้อมหลวงตา
แตะนะครับชนแตะบาทท่านเลยครับ อนุโมทนานะครับแตะบาท สาธุครับสาธุ ครับนั่นแหละครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
ที่บาทนะครับผม โอ้ยบาทได้เลยนะครับ
ออกมานอกเก้าอี้นะครับออกมานอกเก้าอี้หน่อยเดี๋ยวชนเก้าอี้ ครับแตะบาทท่านเลยครับยืนได้ครับยืนได้ ยืนได้นะครับยืนก็ได้นะครับ แตะเลยครับแตะเลยนะครับแตะเลย
เข้าในแถวนะครับเข้าในแถวนะครับ
ไม่แตะให้หมดทั้งตะกร้าครับ แตะองค์สองก็ได้องค์สองเลย โอ้ยผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวหนู
ข้างในเลยนะครับศาลาเลยนะครับศาลาเลยนะครับ
ไม่
เอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
แตะบาทท่านแล้วยกขึ้นไปบนศาลาเลยอย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่แตะบาทดิแตะบาทดิเอาแตะบาทก่อน แตะบาทท่านก่อน
ถือที่หมดแล้วแล้วก็ชนที่บาทเลยพี่นะ
อ้าวนั่นแหละครับ
ไม่เป็นไรพี่
ของแตะไม่ต้องเอามือจับ
จับไว้ก็ได้นะจับไว้จับไว้จับไว้เดี๋ยวแตะครับแตะที่บาทเนาะ
ของแตะบาทเลยครับของแตะบาทนะครับ
พี่จับไว้เดี๋ยวหลวงตาท่านเอาบาทให้
วางโทรศัพท์ก่อนสองมือสองมือครับสองมือสาธุ
ชนบาทนะครับ สาธุครับสาธุ
สาธุปล่อยมือเลยจ้ะ
เอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
5:49 นาทีนะฮะวันนี้ท่านเริ่มออกเดินบิณฑบาตตอน 5:45นะครับ วันที่ 10 ธันวาคม 2564 นะครับณวัดไกลกังวลตำบลหัวหินอำเภอหัวหินนะฮะ
เอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
นั่งต่อเลยนะครับนั่งต่อเลย
เอาขึ้นศาลาเลยครับไปนั่งเลย
ยกชนบาทนะครับยกชนบาทแล้วยกไปไว้บนศาลานะครับอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ
ชนบาทหลวงตาแล้วก็เอาของหลวงตานะครับ
ยกชนบาทนะครับยกชนบาทท่านนะครับ
ชนบาทเลยครับ
ชนเลยครับชนเลยครับ
อย่าเบียดกันครับอย่าเบียดกันถ่ายรูปหลบก่อนนะฮะ
เข้าในแถวก่อนนะครับเข้าในแถวก่อนนะครับ
ครับ เขา หลบก่อนนะครับหลบก่อนนะฮะ ยกชนบาทท่านแล้วยกไปบนศาลาเลยนะครับ
ขึ้นศาลาเลยนะครับ ขึ้นศาลาเลยนะครับ เอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
ยืนก็ได้นะครับยืนก็ได้ยกชนบาทท่านเลยนะครับชนบาทแล้วยกขึ้นศาลาเลยนะครับ
หลวงตาแล้วเอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
ยกชนบาทเลยนะครับ ยกชนบาทแล้วขึ้นบนศาลาเลยครับ
เอาขึ้นศาลาเลยนะครับ
ยกชนบาทเลยนะครับแล้วยกขึ้นศาลานะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ของเอาขึ้นศาลาเลยนะครับ ของเอาขึ้นศาลาเลยนะครับ ก็ ท่านรับบาตรเช้า ที่วัดไกล
ไม่ต้องใส่บาตรไม่ต้องใส่ในบาตรชนบาตรท่านแล้วยกขึ้นไปบนศาลา นะครับช่วยนะครับช่วยกันนะยกชนบาตรท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ นี่ฮะ โอ้บรรยากาศยามเช้าวันนี้คณะศรัทธาเนี่ย หลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายนะฮะพี่น้องชาวหัวหินนี่ต้องบอกว่า แน่นเลยนะครับ อย่าขวางจ้ะอย่าขวางหนูซูมมาสิลูกหนูซูมมา แม่คุณแม่ขวางหน้าพระแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า แหมเดินตัดหน้าพระกันระยะกระชั้นชิดทั้งนั้นเลย อ้อมนะครับวิ่งอ้อมไปนะครับอย่าไปวิ่งตัดหน้าท่านอ้อมไป นะครับไปตัดหน้าตัด
แต่บาทเลยครับแต่บาทนะครับ
ไปข้างหน้าเลยครับถอยชนครับชนนะผมไม่ได้เห็นนะโทษที หลบนะครับหลบนะครับ หลบนะครับหลบนะครับ อ้าวนะครับ
ทำไมแตกหมด
มายืนนั่งขวางท่านอีกโอ้โหอ้าวหนูใส่ทางโน้นลูกแล้วเอานั่งนั่งนั่งนะเอา
แต่บาทเลยครับแต่บาทนะครับ
โอ้นี่ฮะหน่วยกู้ภัยเพชรเกษมมาใส่บาตรด้วยโอ้สาธุ ขอทางครับขอทางขอทางครับ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางนิดนึงครับขอทางหน่อยครับ ขอทางครับขอทางครับขอทางครับคุณพี่ขอทางก่อนขอทางก่อน นี่ฮะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเว้นทางเดินไว้หน่อยดีกว่าเว้นทางเดินไว้นิดนึงเว้นทางเดินสักนิดนึง เว้นทางเดินสักนิดนึง เรางดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูปนะครับ งดถ่ายรูปก่อนนะ
พี่บอกเลยว่าช่วงนี้หลวงปู่
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บนึงกำลังจะ แวบ ระวังก่อนพี่ ไม่ได้เปิดเครื่อง ขอมาให้ ไม่กิน ขอความกรุณานะครับงดถ่ายรูปก่อนนะครับ เฮียครับ งดถ่ายรูปครับภาษาไทยนะ ขอบคุณครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับงดถ่ายรูปนะครับเฮียครับโอ้โหน่ากลัวจริงเลยเฮียเนี่ย มาคุยภาษาจีนด้วยนะ เวลาท่าน เปลี่ยนผ้านะครับกองผ้า ท่านฉันนะครับเราจะไม่ถ่ายรูปนะครับเป็นอริยบทที่ไม่งดงามนะครับ เผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับก็จะโดนติฉินนินทา ก็เป็นบาปเป็นกรรมกับเราถ้าเราศรัทธาเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับคนที่ศรัทธาจะต้องไม่ทำลายนะครับไม่ทำให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามนะครับ
โทษนะโทษนะ
ไม่เป็นไรวาง ใครที่มาทีหลังนะครับนำไปถวายกับพระ อาจารย์ไก่นะครับ ถวายกับอาจารย์ไก่องค์ที่สองนะฮะหลวงตาท่านนั่งอาสนะแล้วนะครับท่านรับ บาตรเฉพาะตอนที่ท่านบิณฑบาตนะครับต้องขอความกรุณาด้วยนะครับ พี่เดี๋ยวใครเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวรอเข้าหลังแล้วก็รอใส่ตอนท่านธุดงค์เลยท่านเดินธุดงค์แล้วไม่ทันละ ใส่ได้เดี๋ยวใส่ตอนท่านธุดงค์ถวาย ขึ้นมารับพรแล้วขึ้นมาข้างหลัง
ก็เดี๋ยวเราคงจะ คิด
เราใส่ไม่ทันแล้วเพราะท่านฉันแล้ว เนี่ย ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมนะครับสำนักงานใหญ่หัวหิน
ก็เตรียมรับพรนะครับ
นี่ฮะมากันเยอะแยะเลยนะฮะมาอำนวยความสะดวกกันเดี๋ยว มาสักครู่นี้ก็ทางสว่างหัวหินก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะเดินทางมานะฮะประสานมาขอบคุณมากทั้งสองมูลนิธินะฮะ เป็นจิตอาสา
ก็ จากนี้ไปท่านที่มาทีหลังขณะนี้ก็ให้รอหลวงตาท่านฉันก่อนคุณพระคุณเจ้าท่านฉันก่อนนะครับจะให้มาถวายอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ท่านลงไป
นี่ฮะ
เตรียมอาหารที่ฉันไปนะครับ จากนี้ก็ขอให้ท่านรับศีลน้ำใจรับพรเป็นมงคลนะครับ
เตรียมรับพรนะครับกรวดน้ำนะ
ค่ะ กดไลฟ์สดได้ไหมตอนสวดมนต์
ได้แล้วแต่พี่เลยให้พรได้
แล้วก็ตั้งใจรับพรเลย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ว่าน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ การที่ได้อุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะ สมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กา มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ
และข้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยมได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมไม่เป็นบุญเป็น กุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยม ข้าพระพุทธเจ้าทราบแล้ว อนุญาตแล้ว โปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด
เดี๋ยวท่านจะพิจารณาหานะครับ ผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ